นี่นะคะ มื้อนี้มาวัดสว่างหัวนาคำ อำเภอยางตลาดจังหวัด กาฬสินธุ์ วัดงามงามค่ะ วัด งามอีหลีพี่น้อง ลืมถ่ายตั้งแต่ตอนเข้ามา ตอนแรก อันนี้เดี๋ยวให้เบิ่ง รอบๆส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเด้อพี่น้อง ลืมถ่ายตอนประตูด้านหน้าเข้ามาตอนแรก นี่นะคะ สวย สวยงาม อันนี้คือ บูชา ดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อย เราจะขึ้นไป นมัสการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าอะไรนี่คือ หลวงพ่อพระพุทธวิชัย อ๋อมีย่านน้ำพี่น้อง <laughs> อ่านประจบ หลวงพ่อพระพุทธวิชัยยาน เป็นพระพุทธรูปคู่บ้าน คู่วัด อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปสักการะบูชาด้านบน ตรงนี้ผู้หญิงขึ้นมาได้นะคะ กุ้งนางเคยไปวัดวังคำ วัดวังคำ ตรงตรงสิมโบราณเพิ่นบ่ให้ผู้หญิงขึ้น แต่ว่าตรงนี้ให้ขึ้นได้ค่ะ ที่วัดสว่างหัวนาคำ โอ้ ความจริงอยากให้ เห็นของจริงนะคะ มัน งามอีหลีค่ะ ใหญ่มากๆ ในกล่องอาจจะ ใหญ่ไม่เท่าของจริงนะคะ ถ้ามาเห็นของจริงพี่น้องอลังการอีหลี เดี๋ยวเข้าไปสักการะกัน เป็นไม้ทั้งหมดนะคะ อาจจะเบาๆจักหน่อย <laughs> เพราะว่าบ่อยากรบกวนท่านอื่น ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคล Thank you เดี๋ยวไหว้กันก่อนค่ะ ไหว้กันก่อน โอเค ตัน ตันถือพี่นะ ไปเฮ็ดวิดีโออยู่
ช่องวัวของเรานะคะก็
ยาวบ่ อ่าไหว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ใกล้ๆสักหน่อย นี่นะคะ ผู้ใดมาไหว้ เนี่ยค่ะ อันนี้นะจะเป็นพระพุทธรูปโบราณ สาธุ